โหยบูทยังโหดบูทไม่บูทบูทไม่บูทเอาเอาแต่แล้วไม่บูทไม่อีสเปิร์ตไม่อีสเปิร์ตไม่อีสปอร์ต เป็นไงบ้าง
ถาวรครับ
อะไรอ่ะ
คือที่ผมจะเล่าให้ฟังลุง อันนี้จะไปไหนก่อนครับลุงผมคือผมบัมรถกันอยู่มันบอกให้หยุดบัมอ่ะพวกผมก็หยุดบัม
อืม
แล้วพวกผมก็ น้าสก็อตอะคุยเรื่องขอกล่องซ่อมตำรวจแต่ผมวิ่งไปปึ๊บ แทงเสร็จแล้วผมก็วิ่งออกมาเลยไม่ได้ลงไม่ได้ล้วงเลยเลยจังหวะนั้นอ่ะ ก็ไกลอยู่นะครับลุง ผมล็อกก่อนครับ แล้วคือผมก็โดนคดีรอบแรกไปแล้วรอบหนึ่ง ผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันไม่เห็นผมเลยทำ
เฮ้ยดีจีป่ะ
ครับ
ดีจีเลยลุงเขารวยเลยครับลุง
ว่าไง
รวยไม่จริงครับรวยไม่จริง
ใครอ่ะใครตีใครกัน
รวยแต่เขือ
ตำรวจกับซิตี้ซิก
ซีดีซีกับตำรวจ
กับตำรวจครับ
เราช่วยตำรวจป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เลย
ช่วยตำรวจที่อะไรช่วยช่วยซีซีดิ
เฮ้ย
ช่วยตำรวจฮะ
อะไรแล้ว
ช่วยตำรวจฮะ
สัตว์
โจรไม่รักดี
หาเรื่องใส่ตัวแล้ว
โจรไม่รักดี
กลางแล้วมันระบากใจไงเห็นเขา
อ๋อ เป็นคน
ถ้าแผนถ้าแผนที่หนึ่งแค่นี้
ตำรวจครับผมจะไปครับเกาะนะผมจะไปครับเกาะผมจะไปครับเกาะ ผมจะไปครับเกาะครับ
ไปกันไป
ตำรวจเลยตำรวจ
เฮ้ยยิงยิงปืนที่มันนิ่งหน่อยยิงปืนข้างหลังหน่อยยิงปืนข้างหลังหน่อย
ครับเกาะครับเกาะ
ไป
ข้างบนล้มข้างบนล้มข้างบนล้ม
ตายเด้งใครตายเด้ง
พี่ล้มพี่ล้ม
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเฮ้ยตายเดินตาม
ไม่ตายนะ
โปเต้ยังบนไหวโปเต้ยังบนไหวเอาของนี้
ไอ้ยังผมไม่ได้ลุกเลย
ตาม
ไม่ล้มอยู่
ตามเองตามเอง
เดินไปเกินเดินไกลเดินไปเดินไปเดินเดินไกลเดินไปเดินไกลเดินไปเดินไปเดินไกล
ได้อยู่สบายมากสบาย
ตามฟรีตามฟรีข้างหลังตามฟรีสบายอะไร
เพื่อนดีกว่า
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้ลุกเลยไม่ได้ลุกเลย
ไม่ได้ลุกไม่ได้ลุก
ตีไปล้มล้มเฉย
ตีหน่อยตีหน่อย
จุกหน่อยใครตายเด้ง
ตีหน่อย
ทีละคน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 
ติ๊ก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 ยา
ใครตายเด้งใครตายเด้งเราไหวเราไหว
ไปเล่นเว้ยบอกบอกเราเพื่อน
ไม่เคยกลัวใคร เฮ้ยหยุดยิงกูสักทีดิเหี้ยครับก่ออยู่
หยุดยิงดิ
ข้างบนล้มข้างบนล้ม
เฮ้ยวางระเบิด
ล้มอีกล้มอีก
สวยใครตายเด้งตก
ปล่อย
อย่าลืม reset เพื่อนใครเหลือ
สวยมาเต้สวย
ไป
ล้ม
สวย
นับโทษ
โอ้ยเฮียปั๊มตาย
ตำรวจตำรวจสวย
จุ๊บไปหลิน
ตัวขวาหมอตัวขวา
อะไรพี่
เอาดิ
เอาแม่ดิเฮีย
หมอตัวขวาเอาดิ
เอาดิสัตว์เอาอยู่มาดิเด็ดไป
ตรงกลางข้างหน้าโดนแทงอยู่
มียาไหมเต้มียา
ยิงปืนยิงข้างหลังหน่อยมันมันยิงฟรีเขายืนยิงนิ่ง
พี่เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไร
ตำรวจอยู่บนหลังคา
เย็ดเก้
ตำรวจอยู่หลังคาตำรวจอยู่หลังคา
ใช่หรอวะไม่รู้อ่ะ
เหยียดเคเปี้ยงวันนี้สัตว์เฮ้ยไอ้แรปโดนเหยียดเคปาดเหยียดเค บอชุบบอชุบบอชุบ เอาละซิกตี้ซิกได้หมอเม้งโดนครับหมอเม้งใส่ลุยหมอเม้งใส่ลุยครับโอ้ยแทงไม่ล้วงแทงไม่ยับแทงยับยับหมอเม้งมาหมอเม้งโดนตีโอ้โหบูทยังโหดบูทไม่บูทบูทไม่บูทเอาเอาแต่แล้วไม่บูทไม่อีสเปิดไม่อีสเปิดไม่อีสปอร์ตทุบไปหนึ่งที่ทีไปโอ้โหชุบเรื่อยๆครับกับซิกตี้ซิกซิกตี้ซิกนั้นเงินหนามากๆนะโดนยิงล้มรัวโดนยิงล้มรัวๆตำรวจได้เข้ามาเรื่อยๆตำรวจชุบหมอชุบเรื่อยๆหมอชุบเรื่อยๆเอาตำรวจได้ชุบมาแล้วครับโอ้โหแทงไปหนึ่งทีเม้งแทงไปเอาโดนสวนเม้งหลบเม้งโดนหลบโดนลุมสองแต่เม้งจะทำไงเม้งจะตายหรือเปล่าเม้งโอ้โหปั๊มยาหนึ่งทีสไลด์หนีสไลด์หนีเม้งนี่ผิวไหวมันใส่น้ำเอาแล้วครับซีซิกได้เลยการแย่ขึ้นแล้วครับซีซิกจะทำไงซีซิกจะทำไงตำรวจกำลังเยอะกว่าตำรวจเยอะกว่าตายอีกแล้วหนึ่งเอาแล้วครับตอนนี้ตำรวจโดนลุมสองซิกซิกได้แทงซิกซิกไหวครับ โอ้โหสวยครับ โอ้โห โอ้โหสวยจัดซิกซิกเอาไหมเอาต่อตำรวจเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับเอาแล้วฮะตำรวจโดนแทงเรื่อยๆแต่ทุบกันเอง ทำยังไงวะ เอา เอายังถีบอยู่เลยตำรวจเย็นเคมามาโคหน้าหมอ <laughs> ไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งลวกไอ้สัตว์
นะลุง
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูเยอะหน้าประตูเยอะเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ใครตายใครตายเด้ง
ตัดหน่อยตัดหน่อยตัดหน่อยกลางแมปตัดหน่อยตัดหน่อย
เหี้ยเอาเลยสัตว์
เป็นไงสื่อสารกันกลางแมป
อะไรวะสื่อสารกันแก๊งแบบ
นี่ไงเมื่อกี้ตัดหน่อยกลางแมป
มึงดูตำรวจเหี้ยมึงดูตำรวจเดี๋ยวสัตว์ มีตำรวจ
หมอไปชุบไม่หยุดดัก เชี่ยแล้วอะไรพวกมึงจะชนะเอ้ย ชุบแทบตายสุดท้ายหมอไปชุบอ่ะ
แอบอยู่ซ้ายมือเต็มเลย ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งซอมบี้ชิบหายเลยไม่หมดสักที
จะหมดได้ไงพี่
มึงดูเดี๋ยวเหี้ยหมอเราไปชุบ
จะหมดได้ไงหมอเอาไปชุบยังไง
ไอ้เหี้ยตำรวจมันโคกันอ่ะคือมันมีมันมีกองหน้า
หมอเลยกูแทงหมอกูแทงหมอด้วย
มึงดูกองหน้ากองหลัง
เออ อันนั้นเอาเอาหมอ
มาโคมาโคยังรอดไว้มาโคไอสัตว์มาโคหน้าหม้อไอ้เหี้ยดูดิ
ชื่อมงโคค่ะชื่อมงโค
ไอบีกูชุบกูชุบกูชุบไอบีนะ
หม้อก็ก็รักนะครับอย่างนี้หรือเปล่า
พี่จะเก็บยา
เอามาใกล้เอามา
ไม่ยังไม่หมดอีก
มีแล้วช่วยมีแล้ว
เฮ้ยมาโคมึงยังฝืนอีกเหรอ
ยอมเพ้อ
เฮ้ยมึงยังไม่ยอมหันไปดูหลังก่อนเดมาโค
ยอมเพ้อ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนถีบให้เพื่อนถีบให้ตำรวจโอ้โหเหี้ยทีมเวิร์คของจริง จังหวะนี้ไม่ใครก็ตาย
สวย
เฮ้ยตาย นี่แหละ แล้วตำรวจเกิดมาอีกแล้วตำรวจเกิดมาอีกแล้ว
เออเอาดิ
ฉีดยาได้เลยอ่ะ
เออเอาดิมาดิกูใส่อ่ะ
ถ้ามึงชนะตำรวจรอบนี้ได้เว้ยแชมป์โลกไม่ไกลอ่ะจริงๆบอกเลย
เอาดิมาดิสัตว์เอาดิ
เอาดิ
มาดิเชี่ยมาดิตาย
เฮ้ยปาด
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งแต่โอ้โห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 
เฮ้ย
ป้าโยนแฟดเข้าไปสักลูกแล้ว
สวย
ดูมันลากหมอไปแล้วเห็นปะมันลากหมอไปแล้ว
อะไรนะ
หมอแม่งเอาไปอีกแล้ว
เขาดึงตำรวจอย่างนี้ไปได้เลยครับลุง
โยนแฟดเข้าไปสักลูกแล้ว
โอ้โห งามไส้
มันต้องไปฆ่าหมอก่อนด้วย
ละ
บูไม่เป็นตำรวจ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 บูไม่เป็นแต่ตีเป็นโอ้โห
มันดูมันตีแค่เนี้ยมันตีง่ายเว้ย
โอ้
ลองสามที
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรมาสู้
ให้กูตีก็ได้แจ็คเพื่อน
ยี่คนมันเลยว่ะไอ้สัตว์แม่งแม่งตายกันโคตรยากอ่ะซิ
ป้อง
ซิกซิกแม่งตายยาก
ขี้ไปเออ เออกูไม่ขี้กูโดนเพื่อนขี้เอา เอส
เอ้ยปาดว่ะ
พอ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 แทงแล้วพอแทง
เฮ้ยหมอหมอหมอไปชุบเราตำรวจไปชุบเลย
โอ้โห
มาดิขี้กระบาล
ดูซอมบี้ดูฝูงซอมบี้ไอ้สัตว์
โอ้โห
เกิดเลย
ไม่หมดสักที
เด็ดเคสไลด์หนีเฮียของจริง
เรื่องอะไรวะ
ล้มแล้วล้มแล้วอยู่ตรง
ตีศพตีศพไปทีตีศพโชว์ไปทีโอ้โหไม่ทันได้ตี
ก็ตามให้ตายลมก็ตามให้ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเว้ย
ตรงนี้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 
แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตายแล้วครับ
หมอหมอหมอ
ก็ตามให้ตายก็ตามให้ตาย
ตัวนี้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 ครับ
ทุบไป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 
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยที่สองของโลกอ่ะไอ้ของประเทศอ่ะ
ไง
ของจริงสัตว์
เออแทงหมออีกแล้ว
หนึ่งสามเก้าแปดครับ
เอาเลยเขาเขาชุบเขาชุบเขาชุบ
ลบลบลบหมอลบหมอลบ ลบลบ
สามเก้าแปด
ไฟเดียวเกือบล้านเลยกูตั้งชื่อชื่อไฟที่ให้ไฟเกือบล้าน ของซิกนี่ซิก
เอาอีก
ยืนนานจริงครับโคตรนาน
ยังยืนนานจัดไอ้เหี้ย
ถึงละ
จริงอ่ะ
ศพอยู่ไหนวะ
ได้ พี่ได้
ครับน้องชาย
โดนได้ไงอะพี่
ไม่เว้ยของพี่
ที่ที่เจอศพไหมอะ
ไม่ยังเหล็กมันนอ
เหลือหน้าตู้ไงซิกซิกคนหนึ่งอ่ะ
ทำไม
หมอชุบตำรวจก่อนหมอชุบตำรวจก่อน
ลองลองดูที่จุดอยู่ไหนล่าสุดศพอ่ะ
เล่นอยู่ไหมนี่
หนึ่งสามเก้าแปดนะ
หนึ่งสามเก้าแปด
เขาขับรถออกไปแล้วครับคุณตำรวจผมเห็น
นี่ครับ
ศพอ่ะเขาขับรถออกไปแล้วครับ เขาขับเขาขี่มอเตอร์ไซค์อีป๊อปออกไปอ่ะ
ก็มี
ไอพี่มี
หมดแล้วใช่เปล่า
เมล เอ็ม วี พี
เออเมง เอ็ม วี พี เหี้ย
ใครตำรวจเด้งหน่อย
อ่าจะแรปครับจะแรปครับคุยอะไรด้วยหน่อยเดจะแรป
จะชุบเขาแล้วนะจะชุบเขาแล้วนะ
จะแรปอยู่ไหมครับ จะแรปจะแรปจะแรป
ชุบเลยไหม
นะครับเราขายนะครับ
จะแรปจะแรปอยู่ไหนครับ
ผ่อนไหมครับ
ผ่อนไหม
ผ่อนไหมผ่อนไหม
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู